เรามาถึงที่หมายแล้วค่ะ เราก็ จะเอาอาหารมาให้น้องหงส์ก็มาถึงละ โอ้ เริ่มพากันหิวแล้วดูดูดู ตอนนี้ไม่เยอะค่ะ ช่วง2 โมงเย็นกว่าๆปกติถ้ามาแบบเย็นๆประมาณเนี้ย มันก็จะเยอะมาก อ้าว มีคนให้อาหารอยู่ทางโน้นไปกันเต็มเลย อ้าว เรามีทางนี้มา มา เดี๋ยวก่อน นี่ไง เรามีเต็มเลย เห็นเปล่า มาสิ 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 <laughs> เดี๋ยวนะ เราค่อยเอาให้โชว์ดูก่อนนี่มันเห็นแล้วมันจะพากันมา แล้วเราทำไงเนี่ย ก็ไม่ได้มาเอาที่ตั้งมาด้วย ขาตั้งกล้องเราก็เอามานะคะ จริงๆอ่ะ แต่ว่า อะไรอ่ะ มันหลุดอ่ะ อันที่ดีๆเราก็ไม่ได้เอามาด้วย มันอยู่ที่ร้านเรา เยอะไหมคะ สวยไหม แบ่งกันนะน้องหงส์นะ โน่นขยะก็มาทางโน้นนะคะ โอ้ นี่ใหญ่มากเลย ไอตัวเนี้ย นอนไง นี่แต่ตัวใหญ่ๆ เหมือนตัวเล็กแต่ไม่เล็กนะคะ ตัวใหญ่มากเลย เราก็ไม่กล้าเอามือไปใกล้มัน อุ๊ย เราไม่กล้าเอามือไปใกล้ๆมันหรอก แล้วก็นะ กลัวมันจะ อันนี้เรา เอา อย่าทะเลาะกันได้ไหม ทำไงอ่ะ แล้วก็มี โอ้ ตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากเลย มาแล้ว มาแล้ว ทางโน้นก็มาแล้ว ขยะก็มีหนุ่มๆมา ปั่นขยะกัน วันนี้ไม่ค่อยเยอะค่ะ ปกตินี่จะเยอะมากกว่านี้ ขาตั้งกล้องเราก็ไม่ดีอะ ไม่รู้เราจะตั้งยังไงล่ะเนี่ย ใช้มือหนึ่งถือเอา เสียงนก พิจนมันก็เยอะมาก เสียงมันก็ดังๆ มันร้อง อุตส่าห์ถือขาตั้งกล้องมา เออ เนาะ เอา ตัวนี้ก็กินไป นกอะไรก็ไม่รู้สีเนี่ย สีเนี่ย เนี่ย สีนี้นกอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เราก็ไม่รู้ เราเรียกไม่ถูก อันนั้นก็เหมือนกันน่ะ มันจะว่าเป็นเป็ดหรือเป็นหงส์เป็นอะไรนั่นน่ะ เออ เรียกไม่ถูกเหมือนกัน มันเป็นลายๆ หรือว่ามันกลายพันธุ์ก็ไม่รู้ เนี่ย นก เขาเรียกกรีดหรือยังไง กรีด อะไรก็ไม่รู้ ไอตัวสีเหลืองๆ เนี่ย อันนี้เหรอ อ่ะ หิวเหรอ เอ้า ไม่ต้องโมโห กินไป พวกเจ้าก็คอยกัน อ้าว อ้าว เอาคอย ฝั่งโน้น วันนี้ไม่เยอะค่ะ วันนี้ไม่เยอะ โอ้